ไส้เดือน เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังบนบกที่อยู่ในไฟลัมแอนเนลิดา พวกเขาแสดงแผนร่างกายแบบท่อภายในท่อ มีการแบ่งส่วนภายนอกด้วยการแบ่งส่วนภายในที่สอดคล้องกัน และมักจะมีเอสวในทุกส่วน เกิดขึ้นถ้าวโลกที่ดิน น้ำ และอุณหภูมิเอื้ออำนวย ไส้เดือนมักพบในดินกินอินทรียวัตถุหลายชนิด สารอินทรีย์นี้รวมถึงพืชโปรโตซัวที่มีชีวิต โรติเฟอร์ไส้เดือนไฟแบคทีเรียเชื้อราและจุลินทรีย์อื่นๆ ระบบย่อยอาหารของไส้เดือนจะดำเนินไปตามความยาวของลำตัว ไส้เดือนหายใจ หายใจ ทางผิวหนัง มีระบบขนส่งแบบคู่ที่ทำจากของไหล ซึ่งเคลื่อนที่ภายในที่เต็มไปด้วยของเหลว และระบบไหลเวียนเลือดธรรมดาแบบปิด มีระบบประสาทส่วนกลางและส่วนปลาย ระบบประสาทส่วนกลางประกอบด้วยปมประสาทสองปมเหนือปาก ด้านใดด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับเส้นประสาทที่วิ่งตามความยาวไปยังเซลล์ประสาทสั่งการและเซลล์รับความรู้สึกในแต่ละส่วน ตัวรับเคมีจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ใกล้ปากของมัน กล้ามเนื้อเส้นรอบวงและตามยาวที่ขอบแต่ละส่วนช่วยให้หนอนเคลื่อนที่ได้ ชอบ กดติดตาม สวัสดีครับ